กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ มื้อนี้ช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับสิพามาชมของแปลกอีกแล้วครับ งัวออกลูกแฝดนะครับ เป็นแฝดผู้เมียนะครับ อันนี้ก็เป็น งัวแม่ลูกแรกเนาะครับแต่ลูกแรกแต่ว่าออกลูกได้สองตัวเลยครับ เป็นแฝดผู้เมียนะครับ อ่าสำหรับน้ำเชื้อนะครับ เกิดจากพ่อพันธุ์ผสมโตนะครับอ่า พ่อ พ่อพันธุ์ผสมตัวนะครับ ที่แรกเพิ่นผสมเทียมบ่ติดนะครับ แล้วก็มาผสมตัว ผสมตัวก็ได้ลูกแฝดนะครับ เพิ่งคลอดนะครับคลอด คลอดเมื่อวาน อ่าคลอดเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็เป็นลูกแม่นะครับ ตัวนี้ ตัวพุ่นนะครับ ก็เป็นลูกผู้อ่า แม่ก็เฟรมกลางๆนะครับ
ใส่ ขึ้น
อืม อ่า ลุกขึ้นเร็ว
ใส่
นอนนะครับ มาถึงยามมันนอน ลูกก็นอน แต่ว่าลูกแข็งแรงดีนะครับ
เนี่ยดี เฮ้ย
ลุกเร็ว
ลุก เฮ้ย
เบิ่งนะครับ ลุกขึ้นเร็ว เออ แม่ก็เป็น งัวเฟรมร้อยสี่สิบห้าประมาณนี้นะครับ นี่ลูกแม่สีแดงเม็ดมะขามเลยครับตัวนี้ ก็อยู่ในมืดจักหน่อยครับ อยู่ใต้คอก
ซื้อเอา ยาตีมาอีกห้องให้ด้วย ยาย
ก็สมบูรณ์แข็งแรงทุกตัวครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ หนึ่งอำเภอมีประมาณบ่ สองสามตัวนะครับ ออกลูกแฝดนะ <laughs> ก็ เพิ่นว่าออกที่แรกนะครับ ออกที่แรก เลียตัวใดออกก่อนครับ ตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ออกก่อนนะครับ เพิ่นว่าเลียลูกตัวผู้จนว่าแห้งแล้วนะครับ ตัวแม่จั่งออกตามมานะครับ
ใส่เวลาบ่โดนหัวมัน
ก็ ใช้เวลาบ่โดนเพิ่นว่า ออกตามกันมา ส่ำถูกเลขล่ะครับ ออกลูกแฝด แม่น้ำนมน่าจะดีครับ เบิ่งเต้านมก็หัวบ่ใหญ่ปานใด ก็ ลูกอาจจะกินนมง่ายนะครับ เพิ่นก็ว่าลุกขึ้นกินนมแล้ว เป็น พ่อพันธุ์โตนะครับ เพิ่นผสมไว้ ก็ ที่แรกก็ผสมเทียมไว้ มันบ่ติด อันนี้เป็นลูก ตัวนี้เป็นลูกผู้นะครับนี่ ตัวนี้ลูกผู้ ตัวผู้บ่เข้มเท่าตัวแม่นะครับ เนี่ยเฟรมร้อยสี่สิบห้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากมาเบิ่งมาชมนะครับไปอยู่บ้านโหรานะครับ ตำบลโหรา อำเภอสมาด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่า ก็ชื่อพร พรนะครับ แม่ดานะครับ ก็ท่านใดอยากมาเบิ่งมาชมนะครับ เรียนเชิญได้นะครับ หากเพิ่นอยากแบ่งขายก็มาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ ตัวแม่ก็เฟรมกลางๆนะครับร้อยสี่สิบห้าลูกแรกนะครับ ลูกแรกแต่ว่าได้ลูกแฝดนะครับ หลายๆตัวนะครับก็อยากได้ลูกแฝดนะครับบ่ค่อยได้นะครับ แต่ว่าก็พยายามนะครับ <laughs> แข็งแรงทุกตัวนะครับ แม่ก็บ่ร้ายปานใด ลูกแฝดพ่อพันธุ์ผสมตัวนะครับ งัวอยู่คอกเพิ่นก็มีสามสี่ตัวอยู่ครับ หากมีตัวอื่นเพิ่นแบ่งนำก็มาเบิ่งได้นะครับ มาสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับ อยู่บ้านโหรา ตำบลโหรานะครับ อำเภอสมาด จังหวัดร้อยเอ็ด ก็ลูกก็โตก็บ่ใหญ่ปานใดนะครับ แต่ว่ารอมาวัดน้ำนมที่ข้างนอกเอานะครับ อ่า ก็โตงามดีครับ งามซุตัว สำหรับลูกผู้เมียนะครับ แต่ว่าคันลูกผู้เมียนี่ก็คือเว้าเป็นภาษาบ้านบ้านเราเนาะ ก็ก็คล้ายคล้ายมันสิ ตัวเมียก็บ่สามารถทำพันธุ์ได้ ตัวผู้ก็บ่สามารถทำพันธุ์ได้นะครับ ก็เลี้ยงนะครับ ขายนะครับ หรือว่าเลี้ยงไว้เป็น อ่า ไว้ท่าเบิ่งนะครับ ของแปลกจั่งซี้ ก็หลายหลายบ้านก็บ่มีนะครับ เอ้อ หนึ่งตำบลก็สิมีบ่เกินสองสามตัวนะครับ ลูกแฝดนะครับ ก็เพิ่นอาจจะเลี้ยงไว้ อ่า เป็นแนวนะครับ เป็นแนวให้เบิ่งคนเบิ่งนะครับ อ่า ลูกแฝด เพิ่นก็เซิงหลายเทื่อนะครับ เพิ่นว่าเซิงเทียมหลายเทื่อเป็นงัวท้องสาวแรก แล้วก็มาผสมตัวก็จั่งสิติดนะครับ ติดก็คุ้มค่าอยู่ครับ ก็ได้ลูกแฝด ก็ตัวผู้ก็ขายเนื้อก็ได้ครับ หรือว่าขายให้คนไปเลี้ยงก็ธรรมดาก็ได้นะครับ แข็งแรงนะครับ ตัวแม่ ตัวแม่นี่สีแดงดีครับ สีแดง เม็ดมะขามเลยครับตัวนี้ เพิ่นว่าก็ว่ามันก็ลุกขึ้นกินนมได้ปกตินะครับ กินนมได้ปกติ แข็งแรงทุกตัวนะครับ ก็รอวัดประมาณอีกเดือนสองเดือนนะครับได้ถึงน้ำนมก็ สิ ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวผู้ก็ ตัวใหญ่น่าจะตัวตัวใหญ่กว่าตัวแม่นะครับตัวผู้ก็สูสีกันครับก็งามทั้งสองตัว แม่ก็ แข็งแรงสมบูรณ์ดีครับเบิ่งจากการเลี้ยง เอาครับท่านใดสนใจอยากมาเบิ่งมาชมนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ ย้ำอีกว่าบ้านโหรานะครับเด้อตำบลโหรานะครับอำเภอสมาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับชื่อ พ่ออั่นพรแม่ดาประมาณนี้นะครับ <laughs> ผม ผมก็มา ได้ยินข่าวแต่เมื่อคืนพู้นแหล้วครับก็เลยมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับ อ่า ของแปลกก็ออกลูกแฝดนะครับ เนี่ยบ่ค่อยมีปานใดนะครับก็หายากอยู่ครับลูกแฝด เอาครับก็ขอ ขอบคุณนะครับมื้อนี้ พ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมช่องชอชัยรัตน์ฟาร์มนะครับก็ ก็ ฝากกดติดตามนะครับช่องชอชัยรัตน์ฟาร์มนะครับได้กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับว่าสิถ่ายงัวแบบใดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับก็ หรือว่าอยากติดต่ออ่าถ่าย YouTube นะครับก็โทรมาได้ครับที่เบอร์ศูนย์หกสองนะครับ หนึ่งสองสาม เจ็ดหกสี่เก้านะครับครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ก็มื้อนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ